ดูฮังเลออกกำลังกายก่อนนอนกันดีกว่านะ ฮังเลพร้อม Sit up up and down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  <laughs> นี่พร้อมยังพร้อมยังพักเหนื่อยพักเหนื่อยเอาขาล็อกไว้เอาขาล็อกไว้ up and down up and down up and down อ้าวเฮ้ยไม่ up แล้วล่ะลูก ทำไมนอนแล้วล่ะลูก หืม Up and down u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 p up and down up and down up and down and down up and down up and down ฮะไม่ไหวแล้ว เอาเข่งเก่งแล้วเว้ยหลับแล้วเว้ย โอ้ ง่วงนอนแล้วเหรอไม่ up and down แล้วเหรอ อ้วน อ้วนพุงใหญ่อ้วนพุงใหญ่ ขอหอมทีดิขอหอมพุงนี้ อีกทีอีกที up and down up and down up and down พุงใหญ่พุงใหญ่พุงใหญ่ ฟัดมัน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 เอา and down อีกเปล่า พอยังง่วงแล้วเหรอ ง่วงแล้วจะเงิบแล้วโอ้ up and down อีกทีไหม up and down ไหมบุ้ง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  up and down up and down นี่ดูนะอังเลเอาขาล็อกไว้อย่างนี้ฮะ up and down up โอ้ไม่ไหวแล้วอะ รู้สึกว่าฮังเลจะไม่ไหวแล้ว ฮังเลไม่ไหวแล้วอ้าวไหวไหม up and down up <laughs> ฮังไม่สู้แล้วฮังจะนอนแล้ว